มันไปได้บักอึมาค่ะ เลยเอามาใส่ ขอวางกล้องให้เด้อค่ะ เห็นว่าก็ได้ โอเคนะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เฮ็ดจังซี่
Joo. Joo, laita muuta. No.
Laita nyt. Pieni lappi.
Siihen ympärille. Siihen ympärille, ei tarvitse sinne alle. Ympärille. Ympärille, juuret tulee täältä.
Okei, nyt. Mä juu, mut pieni. Everybody see YouTube.
Joo. Ei, ei. Joo. Okei. Vitamiini. Missä on?
โอ้ย อ่าง
Okei, hyvä.
Kauheeta. Kauheeta. Kipeä ensin. You fine?
Pieni, minä menen täällä.
ปลูกบักอื้อค่ะปลูกบักอื้อได้บักอื้อมาสองต้นค่ะปลูกบักอื้อปลูกบักอื้อ Hey, why you don't do before? มันแม่ What about it? Why you put finger? นี่อะไรจะมัดหน้า เยี่ยมนะ
Jos sinulla on jossakin noita, mutta minä en vaan.
โอเค ปลูกบักอื้อนะคะปลูกบักอื้อได้บักอื้อมาสองต้น
Niin. Mutta niin, omena.
Puun parempi, tämä tarvitsee sormi. Why you do like this?
Aivan.
Siellä on kuitia.
Mikä tuo kiri?
นี่ปลูกบักอื้อค่ะปลูกบักอื้อบักอื้อเขาไปได้มาสองต้นก็เลยปลูกบักอื้ออะไรลีกาต้นนี้ก็ฮะแก้นตัวบ้าง
Me pysähtiin täällä.
มันฝรั่งอ่อม เอาไปอ่อม เป็นอ่อม Älä heitä.
Joo, kan leave here.
Kiitos.
Joo, nyt tomorrow do.
อันตันเอาละไป เบิ่งกันนะ เขาบอกว่าอันยอดมันฝรั่งนี่เขาบอกว่าเอาไปใส่อันอ่อมได้อยู่นะ ต้องไปต้มบ่นะ นี่ก็กินได้ค่ะ ยอดมันฝรั่งค่ะ มันจะออกไปอ่อม ใส่อ่อมกินกันนะ ว่าอยากกินอ่อมไหมคะ ลองเบิ่งกัน เด็ดกินได้ค่ะ อ่อนๆ นี่ เอาไปอ่อม ยอดมันฝรั่งค่ะ เฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขอโทษหลายๆ นะคะ เพิ่นว่าอ่อมได้ค่ะ นี่เนาะ มันจะเอาไปอ่อม เพิ่นว่าอ่อมกินได้ เพิ่นว่ามันแซ่บ เบิ่งกันนะ แต่ว่าเคยลองเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ มันก็เป็นขม ต้มสองสามน้ำ แล้วก็จั่งเอาลง จะอย่าต้มหลาย เบิ่งค่ะ ยอดมันฝรั่งค่ะ จะอ่อมใส่ไก่ ไก่อีกแล้ว <laughs> นี่แหละ มักเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เมาะๆ แมะๆ ไป มันบ่ทันได้เป็นดอกมั้งมันฝรั่ง ล้มระเนระนาดเลย เออ มี พุ้น หมดไปยอด หมดละมั้งนะเนี่ย มันกำลังขึ้น อ๋อ มันคือมะเหลืองค่ะ พุ้น มันขังน้ำบ่ บ่จัก ก็สิไปใส่อ่อม โอ้ มันใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ โอ้ย เอารากมานำ เห็นบ่น่ะ รู้สึกว่ารากสิขึ้นนำเด้ค่ะ นี่ก็ขอโทษขอโพยนะคะ เฮ็ดหยังก็ได้ ได้แล้วค่ะ นี่ ใส่อ่อม มันก็ขึ้นดีแท้หรือ น้ำฝนตกใส่ค่ะ มันก็เลยขึ้นดี บอกเองตอบเอง <laughs> ยามแม่เอ้ย สิ อ่อมยอดมันฝรั่ง แซ่บอยู่เด้ค่ะ ผู้ใดบ่ลองเบิ่งก็แซ่บนะ กินขมๆ มักกินแบบขมๆ ไหมค่ะ ดึงแฮงบ่ได้นะ ไปหาซื้อคันเบ็ดก็บ่มีเขาว่า ไป คันเบ็ดหมดเพิ่นว่า ขายดีเพิ่นว่า โอ้ คนฟินก็มักตกปลากันหลายคนแล้วนั่น ดึงหน่อยหนึ่งก็ มันกำลังอ่อนๆ ไหมคะ ต้องเด็ดออก มันขึ้นคักขึ้นแน่ อ่อนๆ นี่ล่ะแซ่บ เอ้า กลับหัวกลับหางอีนางเอ้ย จั่งใดก็ขอแค่นี้ไว้ซะก่อน เดี๋ยวแกงเลยก็จั่งมาเบิ่งใหม่นะคะ มันฝรั่งค่ะ แซ่บอยู่ดอกค่ะ ได้ก็ขอตอบเบิ่งต่อไปนะคะ ขอวางสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งอีกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาต่อแกงอ่อม <laughs> ใส่อันนี้ไหมคะ ผักที่อะไรมันฝรั่ง ยอดมันฝรั่งไหมคะ ที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ ต่อจากคลิปต่อไปก็สิมาอ่อมมันฝรั่ง ยอดมันฝรั่งต้มสองสามซุปๆ พอให้น้ำเขียวมันออกก็ยังมาอ่อมค่ะ เมื่อกี้อยากกินอ่อมค่ะ อันนี้ยังไงกดติดตามสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ หรือยังไงกดติดตามสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยเด้อ ยังไงก็กดติดตามสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้เด้อ กับมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกว่าสิมาแกงอ่อม อ่อมใส่กระดูกหมู ว่าพอดีไปเห็นกระดูกหมู ก็เลยออกมาช่องฟรีซ ก็เลยอ่อมนี่แหละค่ะ อ่อมที่อยากกินอ่อมไหมคะ กระดูกหมู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้ก็ยอดมันฝรั่งค่ะ เก็บมาวางอยู่ ปลูกไว้นี่ นี่ค่ะ มันก็ขึ้นแล้วค่ะ ยอดมันฝรั่งค่ะ เบิ่งแกงอ่อมนะคะ บ้านๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ ค่ะ ต้องใส่พริก มันเผ็ดหลายเด้นะ เอานิดเดียวพอ จักหน่อยล่ะนะ ฮะ มันแซ่บ มันเผ็ดอยู่เด้ มันว่าก็ได้ แกงอ่อมใส่กระดูกหมูด้วยค่ะ มื้อนี้อยากกินแกงอ่อมไหม พ่อเป็นต้นอันนี้ นี่ละ มีหยังเฮาก็ถิ่มใส่ลงไปละ อันนี้ก็ไอ้ตะไคร้กับตะไคร้ หอมจักหน่อยแล้วค่ะ หอมๆ ใส่ลงไปค่ะ เห็นบ่น้อนะ ใส่หลายก็ใส่หลาย ใส่น้อยก็มักน้อยค่ะ แต่ก็มักอยู่เด้ล่ะ มักหอมๆ กินมันเป็นยา ใส่มันหลายๆ โลดจั่งแซ่บ ค่ะ ยังไงกดไลค์กดแชร์สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ
You speak to me. Yes.
จั่งใดกดติดตามสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ นี่ก็ใบยอดฝรั่งเก็บมาบางใดนี่ล่ะค่ะนี่ แกงอ่อมยอดฝรั่ง หอมๆ จักหน่อย ให้มันแซ่บค่ะ เฮ้เฮ้ Häiritsee minua. Sorry. ใส่เข้าไปเลยค่ะ หอม แล้วหลายๆ มันก็ยุบค่ะ ผักชีนำค่ะ ผักนี่ก็ใส่ไปนำเลยค่ะ อยากไหม ใส่ไปหลายๆ เลยค่ะ แต่มันก็ยุบค่ะ ปิดฝายั่วๆ จักหน่อย ยุบคือหยัง ฝาอยู่ใส่เอามาปิด ก็ยุบค่ะ พอยั่วๆ ก็ได้กินแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ปลาแดกจักหน่อยค่ะ แซ่บจังนะ แซ่บๆ กับแซ่บๆ จั่งใดกดไลค์กดแชร์สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ ไม่อยากกิน มันก็อยู่เนาะค่ะ คราวเดียวเนาะค่ะ หยุดแล้วค่ะ หอมห่วยๆ เลยค่ะ กินผักรักษาสุขภาพ โอ้ย เหี่ย เหี่ย โอ้ย นอนนางเลย หมดเลย หกค่ะ หก กดติดตามสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ เรื่องคลิปเดี๋ยวอีก เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิให้เบิ่งนะคะ ก็เดือดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมเป็นจั่งใดคะ หน้าตาเป็นตากินบ่คะ แซ่บคือหยังนี่ เบิ่งค่ะ แกงอ่อม หน้าตาเป็นตากินอยู่ค่ะ แกงอ่อมค่ะ ใส่อันใบยอดมันฝรั่งล่ะค่ะ อ่อนๆ เอามาต้มค่ะ มาเด้อ กินข้าวพ่อแม่พี่น้อง หิวเด้บัดนี้ หิว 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 มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินแกงอ่อม ขออนุญาตอุ่นร้อนๆ เด้อค่ะนี่ นี่ ใส่ยอดมันฝรั่งกับผักชีลาว กับกะหล่ำ ใบมะกรูด กระดูกหมู แซ่บๆ ข้าวเหนียวนำค่ะ ไม่ใช่อ้วนน้อยละ ขออนุญาตกินนั่นเด้อค่ะ น้ำส้มนะคะ นี่เรายอดมันฝรั่ง แซ่บค่ะ ยอดมันฝรั่ง ต้มน้ำสองสามน้ำนั่นล่ะ ต้มเอาสุกๆ เพราะน้ำล้างให้สะอาด เอาไปต้มค่ะ ต้มสองเทื่อค่ะ บ่ต้มโดนดอก เดี๋ยวมันสิเละ พอลวกๆ แล้วก็เอาเท แล้วก็ตั้งใหม่ลวกๆ มันจั่งหายขมค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ให้กินแกงอ่อม แกงอ่อมมีหยังกะทิ้งใส่ค่ะ อ่อมแบบบ้านๆ อร่อย หัวหอม ต้นหอม ปีนี้บ่ได้ปลูกต้นหอมเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ เอายอดมันฝรั่งใส่แล้วค่ะ นี่ก็ยอดมันฝรั่ง เห็นบ่คะ ยอดมันฝรั่งค่ะ เป็นจั่ง ต้มมันแล้วก็เป็นจั่งซี้ค่ะ ตัดออกจักหน่อย แล้วมันบ่อยากตัดก็เอาถิ่มลงยาวๆ ก็ได้ค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แกงอ่อมค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย อ่อมแบบบ่ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วบ่ได้ ใส่ข้าวคั่วยามใดท้องอืดยามนั้น สังเกตหลายเทื่อแล้ว บ่ถืกกับข้าวคั่วค่ะ แซ่บแท้ละหึ กินแฮงแซ่บเด้บัด หิวข้าวนำ <laughs> ผักเนาะ กระดูกหมูอ่อน ขออนุญาตนะคะ เสียงดังจังเลย อร่อย ยอดมันฝรั่งแซ่บเลยค่ะ อร่อย ครับ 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 จั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาวน้อยคำแพงให้แหน่เด้อค่ะ แล้วจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มื้อกิจกรรมก็บ่มีหยัง ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชม ติดตามชมนะคะ หวัดดีค่ะ พ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน ขออนุญาตกินข้าวนะคะ